ปีแรก ๆ ที่เรามีการวางร้าน เราถูกโกงของไป แล้วก็อาจจะไม่ได้เงิน แล้ววันหนึ่งที่เขาปิดตัวไป มันก็จะมีต้นทุนที่ทำให้เราแบบแย่จัง ก็ทำให้เราโอเค เราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป เป็นจุดดีด้วยซ้ำไปทำให้เราดูแลบริหารจัดการของเราเองให้ดียิ่งขึ้น สวัสดีค่ะ เดือนสว่างคุณาพันธ์ เจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ Kaff & Co ค่ะ Kaff & Co เริ่มมาเมื่อปี 2014 แฟนมีปัญหาเรื่องหนังศีรษะที่เกิดจากโรค SLE จนวันหนึ่งก็มีคนแนะนำน้ำมันมะกรูดสกัดเย็น เราก็ลองใช้ดูใช้ได้สัก 3 เดือน อาการต่างๆที่เรา mention คือดีขึ้น เราก็เลยคิดการใหญ่ว่าเราอยากจะลองทำขายดู นอกจากสมุนไพรไทยที่เราเลือกใส่ในแต่ละผลิตภัณฑ์แล้ว เราเลือกถึงวิธีการด้วย อย่างมะกรูดเราใช้กันหลายส่วนมากเลย แต่สิ่งที่เราเลือกแค่ผิว ด้วยวิธีการบีบเย็นการสูญเสียระหว่างทางด้วยความร้อนมันจะไม่มี เขาจะคงคุณสมบัติทางเคมีได้ดีมากๆ โดยเฉพาะเรื่องการยับยั้งเชื้อรา ในการวางหาร้านค้าสำหรับแบรนด์เล็กยากมาก อันที่2พอวางแล้วร้านค้าที่เป็นร้านสุขภาพในกรุงเทพบางทีเกิดปัญหาในการจัดส่งสินค้า หรือว่าการให้ข้อมูลลูกค้าค่อนข้างเป็นไปได้ยากมาก มีหลายครั้งด้วยซ้ำที่แบบร้านปิดไปแล้วของเราไม่ได้คืน มันก็เลยจุดประกายว่าถ้าเราลูกค้าซื้อตรงกับเรา ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราจะทำเป็นระบบอีคอมเมิร์ซเว็บไซต์ ทำให้เขาเหมือนหน้าร้านเลย บอกโปรโมชั่นในทุกเดือน เราสามารถเก็บ record ลูกค้าได้ด้วยว่าคราวที่แล้วเขาใช้เป็นยังไง เขาใช้อะไรไปแล้ว แล้วการเปลี่ยนแปลงของเขามีมากน้อยแค่ไหน เราสามารถสื่อสารกับลูกค้าตรงนี้ได้ด้วย ระบบสมาชิกเองเราก็จะเซิร์ฟลูกค้าได้หลายอย่างมาก เช่น เมื่อสมัครสมาชิกแล้วเขาได้คะแนนเลย คะแนนตัวนี้เป็นส่วนลดได้เลยทันที ในเดือนเกิดไม่มีขั้นต่ำเขาจะได้ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากเราเป็นคำขอบคุณ ส่วนมากประทับใจอยู่แล้วถ้าเรามีของเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าตลอดเวลามากกว่าที่เขา expect อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นของแถมของ sample ฉะนั้นความสำคัญของระบบสมาชิกเรามองเห็นตั้งแต่ต้นเลยว่าสำคัญมาก พยายามมากเลยกับการนำเสนอมะกรูดที่ไม่ให้ดูโบราณ เราอยากให้คนสมัยใหม่หันกลับมาใช้สมุนไพรไทยนั่นคือโจทย์เราว่าทำไมเราเองเรายังไม่ใช้ ก็เลยสรุปใจออกมาว่าส่วนประกอบสำคัญที่อยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นๆ จะใช้เป็นรูป drawing เป็นลายเส้น ก็เลยกลายเป็นภาพจำของลูกค้า ตั้งแต่ยังจำไม่ได้ว่า Kaff & Co คือใคร ก็จะจำได้ว่าอ๋อเป็นแบรนด์ที่มีรูปมะกรูดอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมดีไซน์อย่างเช่นขวด เรารู้ว่าถ้าเป็นขวดทรงสูง ลูกค้ากดในห้องน้ำโอกาสที่คว่ำหรือล้มจะมี ก็จะมีการคิดไตร่ตรองว่าทำไมถึงเป็นขวดทรงนี้เพราะบางทีเราสระผมบางทีอาจจะมองไม่เห็น ก็เลยว่าโอเคต้องกดง่ายกดปั๊มใหญ่ก็จะเป็นในสิ่งที่เราคิดว่า background ของการทำ interior มันมาช่วยเราในส่วนนี้มากกว่าด้วย ในกล่องของตัว treatment เองหลอด dropper ซึ่งมันแตะง่าย เราก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาว่าในกรอบมันจะมีตัวกั้น เพื่อเป็นการลดการกระทบกันระหว่างขวดกับตัวหลอด การสูญเสียระหว่างทางก็จะน้อยลง ยิ่งเราส่งตรงกับจากแบรนด์ไปถึงลูกค้า ยิ่งเร็วยิ่งดี ยิ่งปลอดภัยเท่าไหร่ยิ่งดี เข้าสู่ปีที่ 6 ของเราเราจะให้ความใส่ใจกับเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อย่างต้นปีหน้าเราก็จะมีโปรเจกต์เรื่องของ Recycle แล้วสิ่งถัดไปที่เป็นภาพชัดเจนของเรา อยากให้รู้สึกว่าถ้ามีปัญหาหนังศีรษะหรือปัญหาเกี่ยวกับผมร่วงคันมันรังแคอยากให้นึกถึงเรา อยากให้เป็นเหมือนคล้ายๆยาสามัญประจำบ้าน อาจจะวันนึงใช้อย่างอื่นมา แต่วันไหนที่มีปัญหาอยากให้กลับมานึกถึง Kaff & Co.